หลังจากการประชุมได้จบลงนะครับ ก็ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับที่ Joy and Coin ของเราเนี่ยได้มอบให้สมาชิกที่มาโปรโมชั่นซ้ายสามขวาสามในวันนี้นะครับ นั่นก็คือ Hawaii Night Party นะครับผมซึ่งบรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงเนี่ยเราไปติดตามชมกันเลยครับผม
ฉัน เจ แอน สรังเฮโย นามาซาเต I love you ส่งยิ้ม มาจากข้าง จับหัวใจข้างไหนเด้งหน่อยส่งยิ้มมาจากข้างในเออเด้งหน่อยฉัน เจ แอน ซี สวัสดี นามาซาเต สรังเฮโย I love you สวัสดี เจ แอน ซี สวัสดีสรังเฮโย นามาซาเต I love you เจ แอน ซี ถูกต้องครับอย่าผิดนะไป สนานสำเริญสำราญ กับการได้เจอเพื่อนรักเดินเดินไปด้วยกัน ส่งยิ้มมาจากข้างใน เดินเดินไป เริญสำราญ กับการได้เจอเพื่อนรักเนี่ยเธอคือใครเธอคือใคร เจ แอน ซี ฉัน เจ แอน ซี สวัสดี Love เจ แอน สี่ ยอมไม่กับตัวเองนะ
สวัสดีครับคุณพี่ครับ แนะนำตัวนิดนึงครับ
อ่าผมชื่อชัยนะครับนามสกุลวงศ์บำรุงเทวี มาจากหาดใหญ่ครับ
นี่พี่มาเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครั้งที่สี่เลยครับ
ครั้งที่สี่แล้ว แสดงว่าพี่มาหลายครั้งแล้ว แล้วก่อนหน้านี้ที่พี่มาฟังอบรมซ้ายสามขวาสามมีการเปลี่ยนแปลงกับธุรกิจพี่ยังไงครับ พี่นำไปใช้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็คิดว่าทุกอย่างที่ท่านประธานให้มาเนี่ยก็เป็นประโยชน์ในการปูแนวทางในการทำงาน และทุกครั้งที่มาเราก็จะได้มีมิติที่จะคิด ไม่ว่าจะทางนวัตกรรมหรืออะไรใหม่ๆโอ้เติบโตขึ้นมากครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือตัวเราเองเนี่ย มีหลักคิดมีวิธีการมีอะไรมากมายเกิดขึ้น เพราะเดิมเนี่ยทุกคนก็มีอาชีพส่วนตัว เดิมๆอยู่ใช่ไหมฮะ แต่แนวทางเหล่านี้เนี่ยท่านประธานก็ได้มีวิธีการแนวทางที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆมากมาย ก็คือในในการตลาดที่เปลี่ยนแปลงในโลกยุคใหม่ ซึ่งเป็นเรื่องที่ที่ล้ำยุคไม่ใช่ไม่ใช่ทันยุค เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เรารู้ก่อนเราย่อมได้เปรียบ เพราะฉะนั้นท่านประธานได้ให้สิ่งเหล่านี้ไปเพื่อที่จะรู้สิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในสามปีห้าปีข้างหน้า
สวัสดีครับคุณพี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงครับผม
ค่ะ ค่ะ มาริยาประดุจการค่ะ มาจากสตูลค่ะ
มาไกลจากสตูลเลยนะครับ นี่พี่มาอบรมโปรโมชั่นซ้ายสามขวาสามเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ค่ะ ก็ตอนนี้เกินสามครั้งแล้วค่ะ
เกินสามครั้งแล้วถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วหลังจากที่พี่แบบไปสัมมนาสัมมนามาหลาย ๆ ครั้งเนี่ย
ค่ะ
ได้อะไรเพิ่มเติมมีอะไรเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการทำธุรกิจจอยแอนคอยบ้างครับ
การทำธุรกิจหรือคะ ก็ได้เยอะแยะเลยค่ะ จากที่ได้เรียนกับบอสนะคะ มีความตื่นเต้นได้พลังเยอะ แล้วรู้สึกว่าการทำงานก็สามารถที่จะกระตุ้นทีมงานได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ แล้วก็กินหรูอยู่สบายด้วยนะคะ แล้วก็หาโอกาสดีๆแบบนี้ยากมากเลยทีเดียวค่ะ อยากให้ทีมงานอยากฝากทุกท่านนะคะ อยากให้มีนะคะ ทุกทริปนะคะ อยากให้อ่าทุกเดือนเลย อยากให้มีโปรโมชั่นของท่านประธานค่ะ สุดยอดจริงๆค่ะ ค่ะ
สุดยอดจริงๆนะครับ คือเรียกว่ามาแล้วเนี่ยต้องมาอีก
ค่ะ
เพราะว่า
ใช่
มันเรียกว่ายังไงดีกำลังใจยิ่งมายิ่งได้กำลังใจยิ่งมายิ่งสำเร็จถูกไหมครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับผมยังไงผมก็ขอให้พี่ประสบความสำเร็จกับธุรกิจจอยแอนคอยนะครับผมสวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่กับสมาชิกสาวสวยที่มาอบรมสัมมนาซ้ายสามขวาสามที่เกาะช้างในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ แนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ น้องเปรี้ยวนะคะ อนุสราดวงนิดค่ะ มาจากเชียงรายค่ะ
สาวเหนือนะครับแหมหน้าตาน่ารักเชียวนะครับ มาอบรมเป็นครั้งแรกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วมาอบรมเป็นครั้งแรกเนี่ยมีความรู้สึกยังไงกับการมาทริปนี้บ้างครับผม
ก็ทริปนี้นะคะเป็นทริปแรกอย่างที่บอกนะคะ มีความสุขมากๆเลยค่ะ แล้วก็ได้ทั้งความรู้แล้วก็ประสบการณ์ใหม่ๆ เยอะเลยค่ะ
ครับผมแล้วเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศการมาทริปนี้กินหรูอยู่สบายจริงหรือเปล่าครับ
จริงเลยค่ะ ขอบอกว่าจริงนะคะ อยากให้ทุกคนได้มาทริปนี้เหมือนน้องเปรียวนะคะ
เป็นยังไงครับปาร์ตี้ข้างในเมื่อกี้
สนุกมาก
สนุกสนานแค่ไหนครับ
ใช่ค่ะ สนุกมากๆเลยค่ะ อยากบอกว่าเป็นความทรงจำที่สุดยอดค่ะ
ถ้ามีโอกาส มาทริปดีๆแบบนี้อีกจะมาไหมครับ
มาค่ะ จะไม่พลาดเลยค่ะ
ผมอยากให้ฝากคุณผู้ชมนิดนึงครับ ถ้าอยากจะมาทริปดีๆอย่างนี้ เที่ยวดีๆแบบนี้กินอยู่สบายแบบนี้ทำยังไงครับ
ก็ต้องทำโปรโมชั่นนะคะ บริษัทเราจะมีโปรโมชั่นให้ทุกเดือนนะคะ แล้วแต่ตรงนี้นะคะ ถ้ามาได้ให้ทำทุกโปรโมชั่นเลยนะคะ
สำหรับครั้งหน้านี่รู้สึกจะเป็นที่ภูเก็ตใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ติดติดแอบติดหรือยังครับ
ก็ติดแล้วค่ะ
ไปแน่นอนใช่ไหมครับที่ภูเก็ตโอเคครับ
ใช่
ยังไงผมก็ขอให้น้องเปรียวนะครับ
ค่ะ
โชคดีและประสบความสำเร็จกับธุรกิจ Joy and Coin นะครับผม โอเค
ค่ะ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือภาพบรรยากาศของการมาอบรมสัมมนาซ้ายสามขวาสามที่เกาะช้างในครั้งนี้นะครับต้องขอบอกเลยนะครับว่าได้ทั้งความสุขความสนุกสนานและความรู้จากดรสมชายหัสศิริลหาประธานกรรมการบริหารบริษัท Joy and Coin Corporation ของเรากันไปอย่างเต็มๆนะครับวันนี้เวลาของ เจ ซี Special ของเราได้หมดลงแล้วนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับถ้ามีกิจกรรมดีๆที่ไหนเนี่ย เจ ซี Special ของเราเนี่ยไม่พลาดที่จะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ผมและทีมงาน เจ ซี Special ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะแล้วไม่ดากิจเนตรพรนะคะ มาจากพิษณุโลกค่ะ ก็อยู่ภายใต้เอ่อเป็น ทีมงานของป้ามอสนะคะ ครั้งนี้มาครั้งแรกแล้วก็รู้สึกประทับใจมากๆ แล้วก็ได้ความรู้เต็มๆที่จะไปช่วยกระตุ้นทีมงานนะคะ ที่รู้สึกว่าตัวเองแผ่วๆอยู่ แล้วก็คิดว่าอยากให้มาที่นี่ เพราะว่าที่นี่กินหรูแล้วก็อยู่สบายแถมได้ความรู้กลับไปพัฒนาเยอะเลยค่ะ แล้วอาหารอร่อยมากๆนะคะ ก็ง่ายๆนะคะ ก็แนะนำซ้าย เดี๋ยวเรามีทริปต่อไปนะคะที่เอ่อเชียงใหม่ก็คือซ้ายห้าโก ซ้ายห้าคนขวาห้าคนนะคะ แค่นั้นเองแล้วก็เราจะได้ไปเที่ยวเชียงใหม่กันในช่วงฤดูหนาว ซึ่งอากาศที่นู่นดีมากๆค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมภูสิงห์กองมณีนะครับ ก็วันนี้น้องมาอบรมซ้ายสามขวาสามเป็นครั้งแรกนะครับ ก็คือ เขาเรียกว่าประทับใจมากนะครับในส่วนในส่วนของตัวบริษัท Joy and Coin นะฮะซึ่ง ในเรื่องของตัวอบรมซ้ายสามขวาสามกับท่านประธานนั้นนะครับ เชื่อมั่นได้ว่า คือหนึ่งเนี่ยเราสามารถ กลับไปทำงานได้เลยนะครับ โดยที่เราสามารถช่วยในเรื่องของตัว downline เราได้เลยนะครับ ซึ่งนะฮะอยากให้นะครับก็คือสมาชิกทุกท่านนะครับที่ ที่เป็นสมาชิกของบริษัท Joy and Coin เนี่ยนะครับพยายามทำติดโปรโมชั่นทุกโปรโมชั่นสำหรับของบริษัทนะครับ ซึ่ง ภูนะครับเชื่อมั่นได้ว่านะครับถ้าท่านเนี่ยนะฮะมีการ อบรมหรือว่า training หรือว่ามาเที่ยวกับบริษัทนะครับ ก็ จะได้ในเรื่องของตัวประสบการณ์ แล้วก็ในเรื่องของการทำงานนะฮะอย่างอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็เกิดรายได้เกิดขึ้นนะครับ อย่างมั่นคงอย่างแน่นอนนะฮะ โอเคครับผมยังไงก็อย่าลืมนะครับว่าทริปหน้าเนาะเจอกันที่ภูเก็ตนะครับ ก็บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับทริปนี้นะครับการมาสัมมนาโดยเฉพาะสัมมนาเชิงท่องเที่ยวด้วยเนี่ยซึ่งบริษัทเองก็จัดเป็นประจำทุกๆเดือนนะครับโปรแกรมการสัมมนาซ้ายสามขวาสามเนี่ยนะครับสำหรับวันนี้เราก็กำลังเดินทางกลับนะฮะ สังเกตได้ว่าคนที่มาอบรมครั้งนี้เนี่ยนอกจากที่จะมาพักผ่อนหย่อนใจจากบรรยากาศธรรมชาติที่เราได้ นำมาฝากท่านผู้ชมในการดูรายการแล้วเนี่ยท่านจะเห็นว่าการอบรมด้วยรับประทานอาหารอร่อยด้วยแล้วก็การพักผ่อนหย่อนใจจากสภาพแวดล้อมที่มีธรรมชาติแล้วก็โรงแรมที่พักระดับห้าดาวแล้วเนี่ยท่านจะเห็นว่าการมีสัมมนา เชิงท่องเที่ยวด้วยที่เราจัดอยู่ประจำเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่บริษัทตั้งใจเหลือเกินว่าจะทำอย่างไรให้ทุกคนที่เข้ามาร่วมการอบรมครั้งนี้เนี่ย สามารถได้ซึมซับบรรยากาศการเรียนรู้ไม่ว่าจะการใช้ชีวิต เราจะสามารถสัมผัสได้ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยถ้าคนเราสามารถพิชิตเป้าหมาย ง่ายๆสั้นๆได้ในหนึ่งเดือนและสามารถทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนได้มีโอกาสมาพักผ่อนหย่อนใจรับประทานอาหารดีๆพักโรงแรมดีๆแล้วก็เที่ยวชมบรรยากาศในสถานที่เราอาจจะไม่เคยมานะครับหลายคนอาจจะไม่เคยมาแต่ที่หลายท่านได้มีโอกาสชมบรรยากาศในรายการนี้เนี่ยท่านจะเห็นว่าบรรยากาศธรรมชาติของเกาะช้างทะเล นะครับแล้วก็ขุนเขาต่างๆบรรยากาศในเกาะเนี่ยชวนให้เรารู้สึกได้เลยว่าเราได้สัมผัสกลิ่นอายธรรมชาติจริงๆและนี่ครับคือรายการที่เราอยากให้ท่านได้มีโอกาสได้สัมผัสว่าการมาเรียนรู้แล้วก็ได้มีใช้มีโอกาสใช้ชีวิต ช่วงสั้นๆสามวันสองคืนอย่างมีความสุขนั้นเนี่ย วันนี้ถ้าเราสามารถกำหนดเป้าหมายแล้วทำให้เราเนี่ยนะสามารถพิชิตได้ นี่คือ โอกาสที่เราสามารถทำให้รู้ว่าเราเปลี่ยนชีวิตได้อย่างไรถ้าเราพิชิตเป้าหมายเพราะฉะนั้นนะครับ การที่บริษัทมีการกำหนดเป้าหมายสั้นๆในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับก็อยากฝากท่านสมาชิกเนี่ยมีโอกาสได้เข้ามาสัมผัสบรรยากาศสำหรับคนที่มาอบรมแล้วจะเห็นว่าหลายคนประสบความสำเร็จจากการใช้องค์ความรู้การเรียนรู้เนี่ยในโปรแกรมที่มีการฝึกอบรมเนี่ยเอาไปใช้ในการทำงานแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วก็มากันเรื่อยๆนี่แหละครับที่เราอยากจะให้ท่านได้มีโอกาสได้สัมผัสแล้วก็ในครั้งหน้านะครับเรามีอบรมโปรแกรมหน้าซึ่งนอกจากที่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับโปรโมชั่นเดือนตุลาที่จบไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวทริปหน้าเราจะไปเจอกันที่ภูเก็ต แต่ทริปนี้เนี่ยเราจะมีการจัดอบรมอีกนะครับโปรโมชั่นสำหรับเดือนพฤศจิกายนเนี่ยอย่าลืมนะครับ ซ้ายห้าขวาห้าเพิ่มมานิดนึงเป็นการกำหนดเป้าหมายเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถเล็งสูงได้เพิ่มขึ้นผมเชื่อว่าไม่ยากเลยครับเพราะว่าทริปนี้จัดที่เชียงใหม่แล้วก็ใจทุกคนเนี่ยนะนั่งเครื่องไปนะฮะก็เป็นอะไรที่กินหรูอยู่สบายพาเที่ยวชมเมืองแล้วก็ไปอบรมกับผมนะครับในโปรแกรมนี้ซึ่งเชื่อเหลือเกินครับว่าโปรแกรมครั้งหน้าเนี่ยก็จะสามารถนำองค์ความรู้ที่เรามีการประยุกต์แล้วก็พัฒนาอยู่ทุกๆครั้งไปเนี่ยมาสนับสนุนส่งเสริมเพื่อให้ทุกคนมีโอกาสประสบความสำเร็จโดยง่ายนั้นเจอกันนะครับในโปรโมชั่นครั้งหน้าไปพบกับผมนะครับในโอกาสครั้งหน้าที่เราจะมี การจัดอบรมครั้งหน้าที่เชียงใหม่กันนะครับซ้ายห้าขวาห้าอย่าลืมนะครับเฉพาะเดือนพฤศจิกายนนะครับแล้วพบกันนะครับ